อืมตัวนี้ไหม
น้ำมันบ่จอดแม่นบ่
เอาเราก็ไม่ปาดตรงเนื้อมันค่ะ
ปาดมันเนื้อมันนะ เหลือเนื้อ ว่าตับ
วิวข้ามยังไงดู ข้ามยังไง อันนั้นอันนั้นเบิร์ดข้ามเลยฮะนะอยู่ในมือฮะ
ว่า
ก็บ่กินตับ
มีเลย
กินก่อน
ฮะ
เนื้อมันเยอะแล้วค่อย
เออ
อันนี้มาปะ
ถ้ากินดีก่อน
จัดเถอะ
ดีเดียดีเดียอยู่ติดเดี๋ยวนี้เอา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 
สี
เอาเนาะ
ไม่มีสีแดงไม่มี
เบิร์ดคำไม่มัน
มีเลย
ไม่แหลมแทงคองเด้อ มาสิอ้อย
มื่อนั้นเพื่อลุงเพื่อปลาแล้ว
แต่พวกสีม่วงสีม่วงเปรี้ยวเชียว
นำยุไก่ซื้อ
สีม่วงนะ
อืม
สีม่วงหลาย
ถ้านำยุไก่เรียบร้อย
ผักบุ้งคือว่าอะไร
อืม
อืม
ก็ลุงก็ยังเป็นคนสะอาดนะครับผมเนาะ ชุดเดิม คนสะอาดเขาจะบ่อาบน้ำดอก นะลุง
งามนะ
เริ่มแล้วครับผม
เตะตัวสามมาเสร็จไหม
กินข้าวด้วย โอ้ ใครนะขออิ่มแล้ว
ใช่นะขออิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวพาไปดู
เดินข้าวเหนียวบอกข้าวสวย
เออลุงมารวมพันกินข้าวแล้วนะครับ เมื่อกี้ป้าเพิ่งจะลุกไปลุงมาบัดนี้ครับผม
เราก็ไปซื้ออยู่ในบ้านลำบุญ
โอ้นะครับ ผมอบอุ่น อบอุ่นนะครับบรรยากาศอบอุ่นกินข้าวกลางตากแดด อุ่นปะอุ่นจนร้อนถึงวะน่ะ
ทีแรกก็อุ่นอยู่ครับ
เออตอนนี้เริ่มร้อนแล้วใช่ไหม นะครับเป็นนั่งกินข้าวนะครับเนาะ
ภารกิจด่วนป้าจะพาบุก แกงกอกแกงกับว่ามีแกงเนาะ
ไม่เอกได้แกงอ่ะ
แกงกับ
ไม่เอกได้แกง
อุ้ยอ่ะสุดยอดว่ะ
เท่ากับปาดเนี่ยเพราะว่าเราไปกินเลยได้ดี
เอากระตังสันตัวมากัดใหญ่ๆเห็นตัวเนาะ จะเมียนจะสูบป่ะ
บอเลย
ปลาทูปลาทูน่าเออนั่นแหละ โอมากระสือ
เอาอีกเหรอครับ โอ้
โอโทโร่โอโทโร่ มันเป็นเนื้อสีส้มอันนี้มันแบบ
เออกัด ทูน่าแล้วโอโทโร่
ซูชิซูชิ
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาเชื่อ
ซูชิซูชิ
อ๋อแอนเป็นกระสือ
แอนเป็นกระสืออ๋อแอนเป็นกระสือ
กันว่ามันนุ่งก็แบบมือก็แห้งแล้วแอดมินกันไปให้ปัตยาน
โอ้ย
มันปอบ
ซอยแม่หนู
เมนู เมนูยังก่อน เมนูยังก่อนลุง เมนูยังก่อน
แอนแอนเป็นกระสือ
แอนเป็นกระสือโอ้
เออใส่อันใส่ลงไปอัน อันวาซาบิน่ะ
วาซาบิ วาซาบิวาซาบิอันนี้ขมวาซาบิขม
วาซาบิเพียขึ้น
อ้อมยังอยู่นี่ อ้อมเนื้อบ่
ลุงอาบน้ำแล้วครับ
หมู
ฮะ
เพิ่นสิให้ไปอาบน้ำอยู่แกงกอกไปเลย
คนคนสะอาดบาปนะ
อาบแล้วเมื่อวาน
อาอาบแล้วมา
คนสะอาดเขาจะบอาบน้ำดิ
เอาเมื่อวานเมื่อก่อนเขาไปป่านได้อยู่เลย
บอก
โอ
เป็นกรอบ กุ้งบ่
้
ป่านะ แล้วจะนี้
หยาบ
สอนกุ้ง
สามกุ้งสามกุ้ง
ไม่อยากไม่อยากซ่อมใกล้ๆกันอยากอายแอดมินวะ
โอ้ยมันเป็น มันจะเป็นเมนูประจำถิ่นแล้ว
เออเมนูหยังนุ
แอดเป็นกระสือ
แอด
แอนเป็นกระสือ
แอดไปกระสือ
เออ
ก็บรรยากาศ
ตอนนี้หูดับแล้ว
ฮะ
ครับเวลา
โทรหาไอ้แน่ก็ไอ้เปรี้ยวหรอบอก อ๋อมันตื่นหรือเปล่าซุ่มโมนี่มันตรงเวลาแล้วซุ่มโมนี่เนี่ยมันบ่เบิ่งเวลาประกอบใจเนี่ย
อืม
ซอยแม่วะ
ต้องเอาลงน้ำปะ
ฮะ
จะมีลาบไม่มีใครกิน
บอกมันลงน้ำ
ป้าดอันนี้ถ้าเราลูกอยู่นางแต่ก่อนหมู่
เออ
บอยมือค่อยมา
เอาล่วงกินแหละ
ค่อยมาไอ้มืดพูด
มืดไหมบักมืดไหม
อู้ร้อนโตขนาดเลยว่ะ
บอเป็นหยังเด็กกำลังกินกำลังไง
โอเคใส่โอเคโอเคโอเค
ถ้าเรา ถ้าเราตั้งตั้งหน้ากากหลังซุ่มโมนี่วะเอาซ้ำพวกยืนหรอบอก ไม่ยืนหรอบอก
สร้างสร้างหน่อยกะ
เอาไอ้ซีดของข่อยไปใส่
อีหยัง
บ่ดีข่อย
จักเลี้ยสิหูน้ำตัวติ
เจ้าก็ยังย่างไก่กล้องข่อยละ
เออ
เอาข่อยหิวแสงข่อยจะออกกล้อง
ก็ไม่ไม่กันมอนนะด้วย
ย่างก็ ก็อยากได้แสงอยู่เนาะ
เห็นกล่อง เห็นกล่องเขาเป็นบ่ได้เลยติ
ย่างใส่เลยแล้ว เบิ่งคนหา
กาแฟมาให้ลุงก่อนไปส่งกาแฟมาให้ลุงเพิ่นสั่งแตะโดดแล้ว
เออ
โอ้ย
ไปอยู่ที่โป่ง
อย่าว่า
หอนเนี่ย
หาซอยกันเนี่ยสิว่า
กล่องบ่มี
ที พี Coffee
มีปิงบ่
อืม
บ่มีปิงมีบ่มี
มันมีดอกมันหนาว มันหนาวมันบ่อยู่ดอกน้ำ
กันจุ่มแต่ขอตีนที่เหลือสู้กันลงอะ
น้ำหิน
น้ำไหลบ่มี
มันน้ำหินพร้อมมันแล้วมันเย็นมันบ่มักดอก
เออ
ไอ้น้องมึงเรื่องนะได้หลายนะกุ้งนะ
ปิง
นี่คืออุปกรณ์ของเรา
มันบ่มีเป็นน้ำ
ตลาดเตาง้อยบ่
นะคะทุกคนนี่
ปิงมีเป็นน้ำที่บ่ค่อยไหลเป็นน้ำนิ่งน้ำมัน
น้ำนิ่งปิงค่อยมีน้ำไหลปิงบ่มีดอก
บ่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 ฟังนะข่อยไปลงบ่ได้เห็นมีเนาะ
เว้าปลอบใจเจ้าของ
ข่อยไปลงแซ่จังโดนไปก็เอ้ยวิวนี่ต่อเปียวบักบัวน่ะไปลงอยู่น่ะ
เป็นยังไงเจ้าคืออิ่มเร็วแท้
บ่ได้เห็นมีปิงจักตัว
ฮะ
เห็นน้องเห็นน้องกินแล้ว
อยู่พูนอยู่จำปาดง
เออภูมิอกภูมิใจ
อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
เออมันมันบรรยากาศ
ว่ามือไปไทย
ไปเลยแม่
อบอุ่น
เอ
มือไปไทยเพลง
อ
เออ
บอกเขาเจ้ามันบ่มีปิงซั่นดอก
ปาดเบิ่งขึ้น
ข่อยลงฟังพูนฟังอีกฟังหนึง
บรรยากาศนั่งกินข้าวแบบอบอุ่นนะครับ
เขาว่าไปหาสอนยาสวิงงูหัวปีที่จับมาทัน
ฮะ
เออกินข้าวตากแดด
โอ้ก็เกาะที่ยูโรหั่นเด้ <laughs> เกาะคาน
อย่างนี้ก็ให้มันเต็มเถอะกุ้งก็ได้
เจ้าจะเอาเต็มนี้ได้บ่
โดนลงเลย
อืม
เจ้าจะเอาเต็มนี้ได้อ่ะ
เดี๋ยว
ปาดตัว
มันจะสิพ่ออิ่มบ่
คันบ่เต็มนี่บ่กลับมันบ่
ฮะ
บ่เต็มนี่บ่กลับมันบ่
บ่ได้เมื่อครับ
ทีมก็ยังทีมมันแล้วบ่เต็มไม่เถื่อ
เออ
บ่แม่นทีมก็ยังแล้วข่อยสิทีมเจ้าไว้ข่อยจะมา
หน้าตาเวลาเวลาน้ำของเก่งกอกคุณหรอปะ
โอ้้
ไป
คนสะอาดบ่อาบน้ำ
เออเอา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 
จะไปเรียนแตะเช้ามันก็หนาวเนาะ
กลับมามันก็สิได้อาบคือเก่าแล้วเนาะไปเล่นน้ำมันก็ได้อาบคือเก่าเนาะอาบยังไรเนาะ
เออ
ไปไปเอารถเถิด
เอากระจอดอยู่นี้รถก็ได้
เอาว่า
สิไปเอาไส
แล้วนะครับเคลื่อนพลแล้วนะตอนนี้
เอาไป
บอพลยังไม่เคลื่อนเลย
ฮะ
พลยังนั่งอยู่นี่พลกินข้าวอยู่
คนคนยังไม่เคลื่อน
เดี๋ยวใส่เลี้ยวขวา
เออแค่ซอยกับซอยเนาะ ซอยแฮดพินมันบ่แต่คนบ่ได้กินมันบ่
ไปอีกสามนาทีไหม
พี่ที่ซื้อไก่มันบ่ทัน
อาทิตย์เอามาเนี่ย
แกพี่ทั้งที่นะสงสัยจะเป็นภาคถึง
ซุปหรือไม่ อืม
เฮียไปของข่อยวางไว้นะ
กินแตะไก่ค่ะ
พอดีกินหลับ
เอามาเถอะมาตามเขาได้ไปไป
อีกสามนาที
อ๋อ
เจ้ากระทายเอาพ้นก่อนนะทายเอาพ้นก่อนนะ
เออเจ้าถ่ายกันขอด
เน่ไม่เป็นทายจะเป็นผู้สองกล่อง
คอยถ่ายนาทีหนึ่ง ถ่ายคอยนาทีหนึ่ง
หิวแสงอยู่แล้ว
โอ้ย เอานี่เอานี่หิวแสงหน่อย
จะไปข้ามไปเลย
เอาตังค์มันบ่ปิวแล้วคำนางกินอยู่ลมบ่พัด
แจ้งก่อนครับ
เอา
ลมเต็ม
เฮียแต่อันนั้นกับบ่ว่าเด้อนี่กับไฟกับเฮีย
ไม่ยัง
มันเป็นตะตีใช่ปะ
นี่นี่นี่ โทรศัพท์เจ้าเนี่ย
ถามหาตั้งโดนบ่ปากบ่ติง
เออ
ไม่เป็น
โอ้ยเดี๋ยวจะโดน
ไปซ่อนไหม ที่ไหน
คนที่ไปต้องลงน้ำทุกคน
อืม
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรค่อยไม่ไป
คอยพ่อไปก็ได้สัตว์
เนี่ยกิ้วขับรถเข้าไอ้สองคน
เออบ่เป็นหยังดอกค่อยไปคือเก่า
เออเข้าไปก็เก้าสั่นเข้าไปก็เก้าสั่น
บอกแล้วกันที่คนขับเป็นนี่เด้อ
เบิดแล้วมือ
เออ
เฮ้ยบ่ต้องให้กุญแจไอวิว
เออบ่ต้องให้รถไปเนาะ
เออ
ซื้อบ่รถ ว้ายนี่มอเตอร์ไซค์เองไปกันเลย สองคนไล่
<laughs> โอ้เพิ่นที่ไปให้ได้อย่างนี้นะ
โอ้ดันดนนะลีเนาะ
เดี๋ยวไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมไว้หันละนูเฮา
พักหัวครอบครัวนะ
นะนะครับผมเดี๋ยวเดินทางแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ